สบายดี วันนี้เป็นวันที่สิบเดือน ตุลาปีสองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่สิบตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Today is ten October twenty twenty-one. Here it's Pattaya, Thailand. Aujourd'hui, c'est le dix octobre deux mille vingt et un. Ici, c'est Pattaya de Thaïlande. Le gauche, c'est le supermarché Terminal vingt et un. พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาว พ่อแม่พี่น้องชาวต่างประเทศ เนาะ ที่อยู่สปปลาว ก็คืออยู่ต่างประเทศทั่วโลก มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เนาะ วันที่สิบ เดือนสิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดถือว่าอยู่พัทยา อากาศสดใสดีที่สุดมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อถือว่าโชคดีของ ของพัทยาแหละ ปกติเป็นพายุเข้ามาแต่ว่ามันขึ้นไปทางเหนือพุ่นแล้ว มื้อนี้นี่แดดออกแล้วก็แจ้งเสาะใส จึงค่อยว่า เจ้าจึงค่อยว่าได้มา ถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นเมื่อวันอาทิตย์เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น บรรยากาศ อยู่พัทยานี่เป็นแนวใด ก็ถือว่ามื้อนี้วันอาทิตย์อยู่พัทยาก็ถือว่า มีมีมีคน อ่าหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะเห็นบ่เบิ่งเบิ่งตามรถจอดนี่ก็ฮู้แหละ เนาะ ตามรถจอดแล้วก็เบิ่งอัน อันคันห่มหั่นแหละคันห่มเต็นท์หั่นแหละ ก็พอฮู้เนาะก็มีคน เอ่อมานั่งท่องเที่ยวลิ้นหลายสมควร ก็ถือว่าแม่นนักท่องเที่ยวชาวไทยนั่นนี่แหละ พอชาวต่างประเทศนี่เข้ามาบ่ได้เดะเห็นรถจอดนี่ถือว่า เข้าใจโลด เพราะว่านักท่องเที่ยวไทยมีรถทุกคนเด้ มีวาวมีหยังให้ลีน ซักวาวลีน เนาะ อันนี้วันอาทิตย์ถือว่าอุ่นใจนำ อันนั้นน่ะชาว ไทย เนาะชาวพัทยา ที่ว่าเขาเจ้าก็จะเริ่มมีรายได้รายรับ จากการ เนาะจาก การจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวเช่น การวันเสาร์ตั้งนั่งตั้งนั่งหั่นต้องได้เช่าเด้ ทั้งทั้งตั้งทั้งโต๊ะหั่น เขาเจ้าก็บ่จื่อแล้วคือสิหม้อง ร้อยกว่าบาทหรือว่าสองร้อยบาทนี่ล่ะ โต๊ะหน่วยหนึ่งตั้งหั่นประมาณหกหน่วย บ่ได้ดอกสี่หน่วยบ่ สี่สิบหกเออได้สี่หน่วย ตั้งสี่หน่วยโต๊ะหน่วยหนึ่ง ประมาณสองร้อยบาทนี่แหละคันเอาเกินนั้นก็สองร้อยกว่าบาท สามร้อยไปพู้นแล้วหั่นน่ะมัน เขาไล่กันตั้งเนาะตั้งหน่วยหนึ่งสี่สิบบาท อันน่ะ โตหั่นสี่สิบอ่าโตเออตั้งโตตั้งแนวละสี่สิบบาทเนาะไป อัน ถือว่าดินฟ้าอากาศถือว่าเป็นใจต่อชาวพัทยา คนก็ บ่ได้มาเที่ยวมาลิน หลายแล้วเด้โดนแล้วเด้หั้นนะ กับมื้อนี้มันอากาศดีที่สุดละ ถือว่าสีเขียวอุ้มทุ่ม บรรยากาศ น้ำทะเลก็ได้แล้วก็บ่มีลม บ่มีฟองนะมื้อนี้นะเนาะ เมื่อวานนี้อยู่บางแสนนั่นครับเจ้า ไปถ่ายทำมันยังมีฟองบางแฮงบ่มีบ่มีผู้ใดกล้าอาบ อ่านะเมื่อวานนี้ฟูสวยมาฝนตกอีก ตอนนี้ก็เที่ยงกับ สิบสองโมงกับสามสิบนาทีนี่ก็ ก็แม่นว่าแดดกล้าเอาแท้ว่า เนาะ บ่มีเม็ดฝนพอเม็ด อันน่ะ ลมก็คือเห็นหั้นแหละ เพราะว่าพัทยามันเป็นทรงเข้ามาเนาะ บ่อีหลีมันบ่ค่อยมีลม มันเขาเอิ้นมันเป็นแหลมเข้ามาหั้นนะ เข้ามาแล้วมันก็ต้านลมไว้หั้นน่ะซั่วสิมาหั้น ซั่วเข้ามาฮอดริม อันนั้นริมฝั่งมันก็มันก็ลมมันก็อ่อนโตแล้วเนาะ น่าจะค่อยว่าเขามาเฮ็ดเป็นพัทยาเป็นบ่อนริมน้ำก็เพราะว่า ลมมันบ่แรงมันเป็นทรงเข้าไปหั้นนะ อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะ ที่ว่าพัทยามันแม่น อัน ห้าหกสิบปีหลังหั้นมันเป็น บ้านพัทยา เนาะบ่มีผู้ใดรู้จักดอก หั้นน่ะ เป็นบ้านพัทยาแต่ข้าพเจ้าเองก็ อันนั้นตอนอายุสิบกว่าปีมาก็ยังบ่ได้ยิน หั้นน่ะมีแต่บางแสนกับหัวหินเท่านั้น หั้นน่ะ เขาเจ้าเคยมาเป็นครั้งทำอิฐในชีวิตแม่นอายุสิบเอ็ดปี เนาะอ้ายพามา แต่อ้ายพาเขาเจ้าอยู่ฝรั่งเศสเนาะ เราก็ยังบ่ฮู้ว่าพัทยาเราก็หาก็ฮู้พัทยา อ่าน ตอนนั้นมันเป็นบ้านพัทยาซื่อๆ ก็เป็นบ้านพัทยาเป็นชายหาดธรรมดาเป็นหมู่บ้านชาวประมง ชาวประมงพัทยาบ้านพัทยาชาวประมงบ้านนาเกลือ อันน่ะชาวประมงไปหนาเป็นบ้านชาวประมงหมดละอันนี้นะเบื้องซ้ายมือเซ็น เซ็นทรัลเฟสติวัลยังก็เป็นบ้านหาดบ้านชาวประมงหมดละดิน อันน่ะ วันนี้ ย้อนว่าสงครามเวียดนาม เนาะสหรัฐอเมริกาหันก็เลยมาตั้ง ฐานทัพอากาศ เนาะ ฐานทัพอากาศอยู่อันนั้นน่ะสัตหีบอูอันนั้น อูตะเภานี้เออเออเป็นละ สัตหีบอูตะเภานี้ เนาะฐานทัพอากาศและฐานทัพเรือ ฐานทัพเรือสัตหีบฐานทัพอากาศอูตะเภา เนาะ หรือว่ามาบตาพุดนี่แหละ มันซื้อใกล้ๆกัน หัน มันก็จะมันก็เป็นค่ายยิงใหญ่ๆระดับโลกพู้นแหล้ว เนี่ยเมื่ออเมริกามาเอาเรือมา เรืออัน เรืออันขนส่งเรือบินนะนะ มีคนทหารเฮ็ดเวียกด่วน สี่ห้าพัน คนคือเอานั่นแหละ ต่อเรือลำหนึ่งอะน่ะ มันก็ต้องต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเด้ ไปรบอยู่เวียดนามแล้วก็กลับมาพักผ่อน เปลี่ยนเปลี่ยนคน เปลี่ยนคนขึ้นไปหั่นน่ะ มันต้องเปลี่ยนกันเด้เขาก็จะมาพักผ่อน สองสาม เดือนพู้นแล้วต่อต่อครั้งนะ สี่ห้าพัน คนหั่นน่ะทหาร มาพักผ่อนแล้วบ่จักสิเฮ็ดหยังแหล้วทหารก็ได้ ก็มีแต่ลิ้นอยู่อั่นสัตหีบหั่น สัตหีบเป็นเหนือขึ้นเด้ อันคันว่าคันว่าตามรถเนาะซื้อไปประมาณสามสิบกว่าลักเนาะ ประมาณสามสิบกว่าหลัก ลีนได้อยู่สัตหีบหั่นอยู่หั่นก็มีทะเลทะเนอ ชายหาดชายเหิดมันก็ คนอเมริกามันก็เป็นคนที่ว่ามักที่ซอกแต่บ่อนใหม่ๆเนาะมันก็ พากัน รถจี๊ปพละ หนทางก็ เป็นหนทางแบบ ดินแดงหั้นแหล้วมันก็พากันขับมาหั้นน่ะ รถจี๊ปน้อยหั้นน่ะ พากันขับมาหรือว่าโมเตอร์ไซค์หั้นแหละ พวกมีเรืออันมีเรืออันนั้นก็ ขับมาเนาะมาเลาะมา เลาะมา อันน่ะ เลาะมาแล้วมาเจออันพัทยานี่มันเป็นซ่งเข้าไป ลมฟองก็บ่มี อากาศก็สดใสก็มาพากันนอนตากแดดลิ้นคนอเมริกาว่าซั่นไปนะ มักตากแดดเด้ มานอนลิ้นอยู่นี่ นอนไปนอนมาก็มีชาวบ้านชาวหยังอยู่นี่ก็ มันก็มาขายน้ำขายในให้แล้วเนาะอันนี้ Walking Street เด้อถนนคนเดินเขาจะเขาเจ้ากำลังซ่อมแปลงปัวแปลงเนาะ ให้มันดีขึ้นเพื่อเขาจะสิเตรียมเปิดในไวๆนี่หั้นนะ ทหารอเมริกาแล้ว สี่ห้าพันคนคือเดาแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามานอนตากแดดแม่ ชาวไทยอยู่นี่เขาเจ้าก็บ่จักสิเฮ็ดหยังแหละเขาเจ้าก็ เอาเหล้าเอาเบียร์มา ตั้งเป็นตูบขาย อันน่ะเป็นเขาเอิ้นว่ากระเตียงน้อยคันว่ากระเตียงน้อยนี่ให้เขาคนลาวเข้าใจดอกสมัย สมัยอัน สามสี่สิบ สี่ห้าสิบปีหั่นน่ะ หมายความมันบ่มีไฟฟ้าเด้ ชาวประมงอยู่ชายหาดมันสิมีไฟไฟก็มีแต่ไฟอยู่ อยู่นำมัน เฮือนประชาชน เขาก็หั่นน่ะ ใต้กระเตียงหั่นแหละกระเตียงน้อยหั่นแหละหั่นน่ะ เตียงน้อยก็ ผู้แซ่ผู้สาวก็มาขาย ขายนะข้าวเหล้าขายเบียร์เนาะ ก็อเมริกามันมักเด้ผู้สาวไทยอัน อันเนาะแหล่ๆหั่นน่ะเพราะว่าคนคนคนอยู่ริมทะเลนี่มัน มันแหล่เด้เพราะว่าลมพัดแขนพัดขาแต่ว่า แต่ว่ามันอันรูปร่างสวยงามว่าซั่นเอาไป แหล่แต่ว่าใสเสาะใสดีหั่นนะ อเมริกาก็มัน ติดผู้สาวอยู่นี่งอมๆแงมๆจากกระเตียงน้อยมันกลายเป็นตูบเนาะตูบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็กลายเป็น แคมเป็นหยังไปขายดับขายดีแล้วมันไป ฮอดนักท่องเที่ยวก็มาเด้บัดนี้น่ะ วันนี้คนอเมริกาที่ว่ากลับเมือบ้านแล้วนะทหารอเมริกากลับเมือบ้านแล้วก็ ก็ เดินทางกลับมาแล้วเป็นนักท่องเที่ยวมาก็มา อันน่ะมาหาน่ะสู้หาแฟน เนาะคนไทยเนาะ ก็ตุ๊บปุกอันบ่เป็นตู้แล้วบัดนี้ ปุกเป็น เงือบเป็นเง่ไปหั่นแหละใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะขายของ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันเนาะเพราะว่ามันอากาศมันสดใสดีหลายอะนะเรื่องราวมันนะ เลยกลายเป็นบ้าบ้านแล้วกลายเป็น เนาะบ้านใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มีคนเนาะนักท่องเที่ยวหลายก็พวกคนไทยคนน่ะมาแต่ต่างจังหวัดนั่นก็มาเฮ็ด มาซื้อดินซื้อดอนจากอัน ชาวประมงชาวหยังเขาเจ้านั่นน่ะราคาถูกๆที่ซื้อ นักลงทุนก็มาซื้อดินกวด ซื้อเนาะของธรรมดากฎเกณฑ์ของธรรมชาติของการ พัฒนา ของเนาะเฮ็ดธุรกิจ เลยกลายเป็น เมืองใหญ่ขึ้นมานะบ้านจากจากเป็นบ้าน พัทยากลายเป็นพัทยาเหนือพัทยาใต้พัทยากลางเนาะ เขาพระตำหนักนี่นะ อีนี่สิไปนี่แม่นเขาพระตำหนักเนาะ อันมาบางนึงนี่พัทยาใต้เนาะมีชื่อว่ามี Walking Street นะ ถนนคนเดินกลางคืนนั่นนะ ไปนี่ไปตำหนัก พระตำหนัก เนาะพระตำหนักแล้วก็สิหาจอมเทียน เนาะ สมัยสาวกว่าปีมานี่นะ ข้าพเจ้าเคยมาจอมเทียนเป็นครั้งที่สอง เนาะ จาก อาจจะว่ามาพัทยาเป็นครั้งที่หนึ่งก็ว่าแม่นแล้วครั้งที่หนึ่งแต่มาเมืองไทยเป็นครั้งที่สองหั่นนะ จอมเทียนนี่ ยัง ยังเป็นอันนั้นชายหาดธรรมดา เนาะเป็นชายหาดธรรมดาเขาเอิ้นป่าผักบุ้งทะเลน่ะบักหลายๆแสดงว่ามันยัง เป็นธรรมชาติอยู่ เนาะ สาวกว่าปีที่ข้าพเจ้ามาน่ะ สาวกว่าปีหลังเนาะที่ข้าพเจ้ามา แต่ว่ามีตึกแล้วเนาะ มีตึกอันอันอันคอนดอกคอนโดตึกโรงแรมแล้วแต่ว่าชายหาดยังเป็น ป่าผักบุ้งทะเลเนาะ ป่าผักบุ้งทะเลหั่นน่ะ อยู่ก็ถือว่าคันมีป่าผักบุ้งทะเลแสดงว่า ธรรมชาติมันยังอัน มันยังมันยัง มันยังเป็นธรรมชาติอยู่หั่นน่ะ เนาะ โอ้ลืมไป เดี๋ยวลืมสิพาไปเบิ่ง ชายหาดตัวหนึ่งเนาะ ถนนพระตำหนักเห็นบ่ พาเลาะตาม ถนนพระตำหนักนี้ แต่ก่อนแถวนี้บ่มีดอกตึกแบบนี้นะ นี่นะ บ่มีมีแต่ตึก พูดเขาจะชี้ให้เบิ่ง แถวนี้บ่มีตึก เนาะ แถวนี้ยังเป็นเดิน ป่าผักเดินป่าต้นไม้ป่าผักบุ้งอยู่ มีนักท่องเที่ยวเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเริ่มมาได้ใช่ไหมเขาเจ้ามาได้แล้วแหละ มาจากต่างประเทศ นี้ถือว่าเป็นถนนพระตำหนัก มุ่งหน้าไปสู่แคมป์ทะเล สมัยอันนั้นสงครามเวียดนามแถวนี้มันแปลนเอิดเติดบ่มีหยังหมด มีแต่ดินทราย กับอันเฮือนประชาชน อันน่ะเฮือนประชาชนนั่นน่ะพวกประมงชาวประมง สมัยสงครามเวียดนามน่ะ หกสิบปี หลังมานี่นะหกสิบปีหลัง เนาะแถวนี้ถือว่าเป็น เดิน ดินทรายเราไปภาษาลาวดินทรายแหละ ชาวประมง มาหาปูหาปลาแล้วก็มาปลูกเฮือนปลูกซานบางคนก็ มา มา ซื้อดินซื้อดอนจองเอาดินเอาดอนตอนนั้นก็สิเป็นสมัยสงครามเวียดนามนี่ก็ ตอนนั้นก็ยังสิแม่น มัน จองเอาหั้นนะเขาเอิ้นเป็นมนมสสามหั้นนะ เป็นของมสามหมายถึงว่าชาวเกษตรกรนี่ จองเอาได้จองเอา นั่นนะ งั้น เนาะ